ต่อมาคุณแฟนตัวยง ทวีชัย เสียงไพเราะ ยังเติก ก็เขาโต้กับคุณยังเติกเมื่อกี้
เขาอ้างเขาพูดถึง
คุณยังเติก ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนเท่าเทียมอันนี้จริง แต่การสนับสนุนเผด็จการสนับสนุนความรุนแรงเห็นผิดเป็นถูกหน้ามืดตาบอดอันนี้มันไม่มีความเป็นมนุษย์แล้วครับ เอ๊ะแล้วใครเอ่ยพวกที่รุนแรงและเผด็จการอยู่นะพวกไหน ฮะ พวกแดง พวกก้าวถลายอ่ะ นะพวกก้าวถลายและพวกเผด็จการแต่เขาก็หลงว่าเขาพวกประชาธิปไตยพวกประชาธิปไตยพวกนี้พวก หัวมืดหัวบอด หลงตัวเองอย่างหนัก ตัวเองยอดเผด็จการ แสดงท่าทีหาเสียงเท่านั้นก็ มีลงน้ำหนัก คอมมานลงน้ำหนักเบ่ง ต้องอย่างนี้อย่างนี้แรงแล้ว ไม่เหมือนกันกับผู้ที่เขาไม่ให้ต้องไปแสดงถึงขนาดนั้น พูดสัจจะไป ตามพอสมควรดีไม่ดีก็สนุกสนานด้วยไม่ใช่เอาเป็นเอาตายโอ้โหซีเรียส เราดูแค่นั้นก็สำเนียงสอภาษากริยาสอสกุลแล้วว่าใครเผด็จการใครให้อิสระเสรีนะเพราะพวกเพื่อไถหรือพวกก้าวถลายเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบที่เขาเป็นนี่แหละ นะมันก็ถูกต้องแล้ว ดูให้ออกเถอะสำเนียงสอภาษากริยาสอสกุล เขาที่เขาพูดอยู่ทุกวันนี้ไอ้ประเด็นหลักๆประเด็นใหญ่ๆคือใครเป็นประชาธิปไตย ใครเป็นเผด็จการ เราแบ่งเป็นสองพวกใหญ่ๆทักษิณ กับลุงตู่อ่ะเอาสองคนเลย ใครเป็นพวกเผด็จการใครเป็นพวกประชาธิปไตย พวกเราก็ตอบ ชัดเจนว่าทักษิณเป็นพวกเผด็จการ นะลุงตู่เป็นพวกประชาธิปไตย แต่พวกที่งมงายเขาก็มองเห็นผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด แบบนักมายากล เขาไม่มีสิริมหา เขาไม่มีความดีเขาไม่มีความมากเขาไม่มีความถูกต้องอะไรที่จะรู้ความผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกมันสลับกันไปหมด มันเป็นคนไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะ นะเป็นคนไม่แม่นประเด็น ไม่รู้จักความถูกความผิดที่ถูกต้อง สลับสลับสลับสับสนอยู่งั้นน่ะ เขาเป็นพวกเผด็จการโดยแท้ นะหัวหน้าเผด็จการใหญ่คือทักษิณเนี่ย เขาไม่หยุดเผด็จการทุกวันนี้ก็ยังเห่าบ้องบ้องตั้งแต่เขาแพ้ นะเมืองไทยเนี่ย เผด็จการ แพ้ประชาธิปไตยไปนานแล้ว นานแล้ว เขาก็ยังงมงายมืดมนอยู่กับความหลงก็อยู่ในที่มืด ไม่เคยตื่นไม่เคยรู้สึกไม่เคยเข้าใจ และก็หลงว่าพวกเขาประชาธิปไตยประชาธิปไตย พวกนี้นะเป็นพวกเผด็จการ ซึ่งอาตมาอธิบายเรื่องเผด็จการไปเนี่ยนักรัฐศาสตร์เขาจะ ยังเข้าใจไม่ได้ เข้าใจไม่ได้ตรงคำว่าประชาชนปฏิวัติ หรือประชาชนรัฐประหารรัฐบาล สำเร็จอย่างสวยงาม ใช้เวลานานใช้ความจริงไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรง ใช้ความถูกต้อง จัดการ ประหาร หรือปฏิวัติรัฐบาลไม่ถูกต้องรัฐบาลไม่ดีออกไปจน ทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ ตั้งแต่ทักษิณสมัคร สมชาย มาถึงยิ่งลักษณ์ เป็นพวกเผด็จการทั้งนั้น แต่เขาหลงว่าเขาเป็นประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่พวก ยังมืดบอด ก็ยังหลงว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย ประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการ ที่เข้าไปมองตื้นๆแค่ว่าพลเอกประยุทธ์มารับไม้ต่อ จาก เมืองไทยเป็นสุญญากาศแล้ว ประชาชนปฏิวัติจนเรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งไม่มีอะไรที่จะต้องทำอีกแล้ว ประเทศไทยกลายเป็นอากาสานัญจายตนะ เป็นที่ว่าง อากาศโดยมี คนไทยเป็นวิญญาณัญจายตนะ ขจัดเสี้ยนหนามออกไปเป็นอกินจัญญายตนะหมดสิ้นแล้ว ไม่มีแล้วอกินจันแปลว่าไม่มี ไม่มีเสี้ยนหนามไม่มีกิเลส ไม่มีคนเลวไม่มีคนที่จะต้องขจัดอีก ครบบริบูรณ์ถ้วน เป็นอกินจัน เป็น อายตนะสาม อากินจัน วิญญาณัญจา และ ไม่ใช่อากาสาวิญญาณัญจาและอกินจัน เป็นอายตนะสามที่สมบูรณ์แบบแล้ว เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้จัก นี่คือสัจธรรมที่สมบูรณ์แบบสัจธรรมที่ลงตัว ที่อาตมาเคยใช้มอตโต้ว่า
เลวที่สุด
เลวที่สุดในแผ่นดิน คือผู้หากินได้คำว่าช่วยเขา จะไปช่วยเขา เหมือนอย่างพวกอุ้งอิงพวกเพื่อไทยพวก อันเนี้ยจะไปช่วยจะไปช่วยจะไปช่วย และตลอดชีวิตตั้งแต่พ่อเข้ามา อาเข้ามา อาเข้ามาเรียกว่า อาเขยหรือนาเขยเข้ามา ที่มาแสดงบทบาทเนี่ย มันเป็นไปตามที่เขาจะมาพูดว่าจะช่วย คำว่าช่วยเขานี่แต่เขาช่วย นะ ช่วย มันเป็นเรื่องของมนุษยชาติที่ว่ามีคนมาช่วยเรา ก็ดีนะเรามีคนช่วยเราก็ดี ก็ยินดี แต่ในการช่วยเขาเนี่ยเขาช่วยเราแต่เขามีเหลี่ยมมุมวิธีโกงวิธีกินวิธีโลภ เอาเปรียบเอารัดล้วงตับกินไส้ ล้วงตับกินไส้ไปหมด โลภซับซ้อน ไม่ใช่มาเอาเงินจากผู้คนเท่านั้น เพราะมาช่วยที่คือคนทั่วไปจะเป็นคนที่จนมากหน่อย เขาจะไปเอาแย่งเอาจากคนรวยก็จะยากเพราะคนรวยจะ มีเหลี่ยมมุม รู้ทันกัน จะแยกหน่อยเขาก็จะมาแย่งเอาของส่วนกลาง คือจากรัฐบาลของส่วนกลางของประเทศ แย่งเอาและก็ โกงเอาอย่างที่เป็นอย่างที่ทักษิณทำไป คดียังไม่ได้ว่าความไปอีกไม่รู้กี่คดี นะคดีตัดสินแล้วติดคุกก็ยังไม่มีมายอมติดคุกเนี่ย และก็ยังพยายามที่จะผลักดันโหดร้ายมาก จะให้ลูกสาว คนเล็กสุดแล้ว ก็คงหมดแล้วถ้าหมด ลูกสาวเนี่ย ลูกชายเขาคงไม่เอาเขาคงกลัวแล้ว นะ อาตมาก็ว่าโอ้โหทำไมโหดร้ายจังเลย ตัวเองไม่รู้ตัวว่าตัวเองนี่เลวร้าย เอาลูกสาวมาแสดงความเลวร้ายอย่างเดียวกันความคิดเดียวกัน concept เดียวกัน คือเลวได้ที่เหมือนกัน อาตมาขออภัยที่ต้องพูดชัดๆอย่างนี้ไม่ได้ไปโกรธไปเกลียดเขาสงสารเขานะ ที่อาตมาพูดนี่พูดด้วยใจจริงนะสงสารเขาว่าโอ้ทำไมเขาไม่รู้ตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเขาไม่แก้ไขตัวเองซะมันเป็นกรรมเป็นวิบากของเขาอาตมานะเข้าใจมนุษย์ชาติถึงกรรมถึงวิบาก ไม่อยากให้เขาทำเลย ถ้าเขาไม่ทำเขาก็จะหมดวิบากบาป สังคมก็จะดีขึ้นแม้แต่ครอบครัวเขาก็จะดีขึ้น นี่เห็นว่าจะไปขุดเอาแม่อุงอิงมาออกมาอีก ก็ตามกระแสสังคมนะ อะไรกันนักกันหนาเนาะ แต่เราก็ห้ามไม่ได้หรอกความโง่ความฉลาดของคนเนี่ย คนโง่ก็ต้องทำตามโง่ของตน คนฉลาดก็ทำตามฉลาดของตน โง่อย่างโลกีโง่อย่างซับซ้อนโง่อย่างดักดาน มันก็น่าสงสารมากมากมาก ซึ่งสภาพ คำสอนที่พระพุทธเจ้าค้นพบเนี่ยมันเป็นเรื่องปฏิโซตัง เป็นความรู้ที่มันทวนความคิด ทวนความรู้ ตีกลับกับความรู้ที่ชาวโลกเขานึกว่าอันนี้ดีอันนี้ดี แต่ที่จริงมันเลวเลวเลว ไอ้ดีมันกลับเลวไอ้ดีมันกลับชั่ว ที่เขาเข้าใจว่ามันดีนะมันไม่ใช่มันกลับกันมันชั่วชั่วชั่ว เขานึกว่าอย่างนี้ดีมากดีมากดีมากมันยิ่งชั่วมากชั่วมากชั่วมาก นี่เป็นสัจจะนะมันไม่ใช่อาตมาไปพูดไปว่า ไปดูถูกไปข่มไป เหยียบย่ำอะไรเขาไม่ใช่ มันเป็นสัจจะที่อาตมาพูดนี่เป็นพูดสัจธรรม นะไม่ได้ไปพูดด้วยความ จิตใจไป เบียดเบียนจิตใจไปข่มไปขี่ไป ทับถมไม่ใช่